ดีครั
สวัสดีครับ
บ อู๋ครับเซฟครับ
มาเป็นไงคะเป็น fanboy
ครับก็เออเอาจริงดีใจงี้ว่าดีใจอันนี้คือดีใจจริงๆที่แบบว่าก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วแล้วก็ fanboy ที่รอมาตั้งนานก็เป็นจริง
เออ ก็รู้สึกแบบว่าเป็นก้าวแรกที่รู้สึกว่าบึ้มบึ้มเลย
อืม
เออ
ถือว่าแบบว่าวันเนี้ยเอาจริงนะวันนี้เป็น fanboy รู้สึกเอาแบบรู้สึกประทับใจเลยคือรู้สึกว่าเป็นก้าวแรกที่แบบเรารู้สึกว่ามันมันสำคัญอะและที่สำคัญไม่พอคือพี่ๆทุกคนแบบมากันแบบพร้อมใจทั้งในโซเชียลทั้งแบบหน้างานทั้งกำลังใจทุกอย่างที่ส่งมาคือแบบมันรับรู้ได้ว่าแบบก้าวนี้มันสำคัญจริง
จริงคือเห็นหน้าทุกคนแล้วแบบเอาจริงน้ำตาจะไหลนะ
อืม
เพราะว่าไม่คิดคือผมว่าไม่คิดว่าจะมีคนมาหาแบบเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยด้วยด้วยความที่แบบว่า
อืม
เอ้ย ก็อ่ะพูดเลยก็ได้คือแค่รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างแบบเว้นระยะมาประมาณนึงอะไรอย่างงี้ก่อนที่จะมา
อืมใช่มาหนึ่ง มาถึงแฟนบอยใช่
บวงสรวงแฟนบอย ก็แบบเออเนาะ
อืมใช่
จากวันแรกที่เราเป็น partner กันจนมาถึงเนี่ยมันระยะเวลาเท่าไหร่
อืม
สองปีหมายถึงว่า
มัน
ถ้าตั้งแต่เรียลิตี้อ่ะ
จะนับอันไหนอ่ะถ้าเอาจริงๆเอานับตั้งเอาถ้าเอาแบบพวกเราไม่ไม่เอาตั้งแต่ไม่ official นะรู้สึกว่านะรู้สึกว่าพวกเราสองคนอ่ะก็อยู่กันมาพักใหญ่แล้วมันก็มันก็ถือว่านานแล้วนะแต่ว่าก็ก็เจอหลายอย่างอ่ะเออ
อืม จริง หลายอย่างมากแบบโหแทบตายอ่ะก่อนมาก่อนมาถึงวันเนี้ย
ก่อนจะมาถึงวันเนี้ยแล้วก็ก่อนที่เราจะสนิทกันอ่ะอืมมันค่อนข้างแบบไม่ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริง day one ก็คือเอาเรียวๆเลย day one คือแบบแบบแบบไม่ได้เลยอะคือผมแบบหมายถึงว่าหมายถึงว่าแบบ
เออ
เรายังปรับตัว
นินินิสัยผมมันไม่ได้เลย
เออมันยังปรับกันไม่ได้อ่ะอืม
ยังยังหาจุดลงตัวไม่ได้
อืม
แล้วงั้นตลอดระยะเวลาขอหนึ่งเรื่องที่ประทับใจกันและกันระหว่างอูที่ประทับใจเซฟแล้วก็เซฟประทับใจอูกว่าจะมาเป็น fanboy
ผมเรื่องที่ผมประทับใจเลยนะคือคือไม่ไม่ว่าใครจะพูดยังไงหรือใครจะแบบไม่เชื่อมั่นในตัวผมอะอย่างน้อยน้องน้องคือคนที่เชื่อในตัวผมมาตลอดอะไรเงี้ยทำให้ผมรู้สึกว่าเออผมแบบเขาเรียกอะไรแบบมีน้องเป็น safe zone จริงๆอะไรเงี้ยอืม
ครับก็ ครับก็เอ่อถ้าของอยู่หรอจริงๆเป็นเหมือนแรงผลักดันดีกว่าเรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่เทปประทับใจเป็นแรงผลักดันที่เทปกล้าที่จะทำกล้าที่จะแบบออกมาเจอโลกอะไรเงี้ยกล้าที่จะแบบสู้แล้วก็ไม่ใช่ว่าว่าแบบเขาเรียกอะไรไม่ไม่ใช่ว่าแบบเรากึ่งกึ่งแบบว่าเอ้ยทำไม่ทำดีอะไรเงี้ยได้กล้าที่จะให้ลงมือทำนะครับแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่า อยู่ take care ดีกว่า take care ทุกช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่ประทับใจเพราะว่ามันไม่เคยขาด อืม
อืม
ยังอยู่สม่ำเสมอ
อืม อ่ะกว่าจะแบบ มาคู่กันอะไรเงี้ยมันก็แบบกว่าจะปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าช่วงระยะเวลาช่วงไหนของปีที่หนักที่สุดในการปรับตัว
เอาจริงหนักสุดว่าช่วงแรก ช่วงแรกเป็นเป็นอะไรที่ถ้าถ้าพูดกันเลยอ่ะที่ที่บอกไปว่ามัน
อืม
relate กับซีรีส์อ่ะคือช่วงแรกกับเราแบบก็ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ไม่ชอบกันขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่ามันมีความที่ไม่ชอบกันไงอะไรเงี้ยเออ
แต่ว่าตอนนี้ชอบกันแล้ว
เฮ้ย
มันคือช่วงอะไรผมแล้วมันคือช่วง fitting
เอ่อตอน
fitting กี่หมื่นฟ้า
ตอนนั้นเรายังเรียกว่าสนิทกันได้ไม่มากเลยอ่ะ ของ
เอาจริง โห น่าจะหนักมากตอนนั้นนะ
โห คือผมว่าผมสนิทกันได้แค่ ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำอ่ะ อย่าเรียกสนิทเลยยังรู้จักกันน้อยมากเลย
อืม
แต่ว่าแบบตั้งแต่ต้นอะพอแบบถือว่าจะมาต้องคู่กันอะไรเงี้ยแฟนๆคลับก็คือให้การตอบรับอู๋เป็นดีมากแล้วก็ support มาตลอดอะไรเงี้ยแม้ว่าช่วงเนี้ยจะแบบเออห่างหายไปแบบทำงาน
ครับ
เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออเรารู้สึกยังไงกับแฟนๆที่แบบ
อืม
support ไม่ขาด
อ่ะเดี๋ยวก็คือจะบอกว่าอย่างแรกเลยคือขอบคุณมากๆครับที่แบบว่าอยู่ด้วยกันตั้งแต่แบบแรกจนถึงตอนนี้จริงๆเซฟก็เข้าใจแบบว่าถ้าเปรียบพี่ๆแบบหล่นหายอะไรพวกผมทำหล่นหายไปนี้จริงๆเซฟก็ ก็จะพูดไงดีอ่ะก็รู้สึกว่าขอบคุณและกันที่ผ่านมาเคยแบบเข้ามาอยู่ในช่วงเวลาดีๆด้วยกันแล้วก็มีความสุขแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ก็เข้าใจถ้าสมมติว่าแบบพี่เขาแบบไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เข้าใจว่าพี่เขา
ที่เขาอยู่แหละแต่ก็อาจจะแบบ
เอออาจจะอยู่ห่างๆอะไรอย่างนี้แต่ว่า
เออ อาจจะแวะไป
ใช่
ทำงานอย่างอื่นก่อน
ใช่แต่ว่าก็เลยรู้สึกว่าแบบอย่างน้อยก็รู้สึกดีใจที่ได้แบบว่าเป็นความสุขให้อะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
ก็ ก็ใช่ผมเอาจริงก็รู้สึกเหมือนน้อง
อืม
ที่แบบว่าคนที่หล่นหายไปอะไรเงี้ย เอาจริงก็
เขาไม่ได้หล่นหายหรอกจริงๆแล้วทุกคนยังอยู่กับอูเซฟเหมือนเดิมเหมือนจะบอกอูเซฟว่าแบบแฟนๆอะไม่ได้หล่นหายยังอยู่แต่ว่าเราแค่อาจจะไม่ได้มีเวลามาเจอกันอะไรอย่างนี้ที่อูกับเซฟก็อย่าแบบคิดว่าแฟนๆหล่นหายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมก็รู้ตัวว่าผมอาจจะทำเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่ออาจจะดูแลไม่ทั่วถึงอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้ก็เลยรู้สึกว่า เอ่อพูดแบบนั้นไปเพราะรู้สึกว่าเอยเราอาจจะดูแลไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ทั่วถึงก็ ก็เลยรู้สึกว่า ขอบคุณจริงๆครับที่อยู่ด้วยกันมาแล้วก็ ยังคงรักพวกเราสองคนนะ
จริงขออยากขอบคุณคนที่หมายถึงว่า อยู่กับเรา
อืม
จนถึงวันเนี้ยแบบว่ายังรักเราอยู่แบบ
อืม อืม
แบบที่เราเป็น
ใช่
ใช่จน ก้าวสำคัญของเรามันเริ่มวันนี้อะไรเงี้ยเรามาหาคือผมรู้สึกแบบ
อืม ใช่
ขอบคุณมากๆจริงๆครับเพราะว่า
อืม
ถ้าไม่มีพี่ๆผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะเออ
เออคือเรียกว่าเป็นแรงส่งที่ดีมากเลยนะเพราะเพราะอย่างที่ผมเคยพูดอะ แบบ แฟนบอยมันเกิดขึ้นได้จริงๆเป็นเพราะทุกคนแบบว่าอยากให้มันเกิด คือถ้าแบบไม่มีคนคอยผลักดันคอย support มันก็อาจจะเกิดช้ากว่านี้หรือว่าอาจจะไม่เกิดก็ได้ไม่รู้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าทุกคนก็ยังให้กำลังใจและส่งแรง support มา มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันแบบมีวันนี้
คุณรู้เปล่าว่าจริงๆพี่อู๋แบบแอบกลัวมากเลยนะวันนี้ว่าจะแบบ มีคนมาหาเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่เราแอบกลัวใช่ไหม
กลัว
เออแล้วเป็นไงพอวันนี้แบบแฟนๆมาเยอะมากร้อนก็มาสู้กับเรา
อืม
ก็ โอ้โหจริงๆรู้สึกแบบ ว้าวแล้วก็ อยากขอบคุณมากจริงที่แบบว่า มาหาวันนี้เพราะว่ามันคือกำลังใจแบบสำคัญมากๆของผมอะเพราะว่า
ใช่
แต่ว่า
ใช่
วันนี้มาหาผมว่าแบบรู้สึกแบบเอาจริงเห็นภาพตอนที่เห็นก็คือแบบ น้ำตาไหลจริงๆอะ
คือไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ใช่แล้วก็ไม่คิดว่าทุกคนแบบจะมาสู้กับเราขนาดนี้แล้วแล้วมันก็รู้สึกว่าจริงๆนะว่าสิ่งอย่างเนี้ยมันก็จะมีผลต่อซีรีส์ด้วยเพราะว่าก็จะทำให้งานต่อๆไปอะไรเงี้ยก็ มีความแบบสเกลที่มันแบบ รองรับทุกคนได้มากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับไม่ว่าแบบด้อมเราจะใหญ่ขึ้นมากแค่ไหนงานก็จะใหญ่ตาม
อืม สุดท้ายแล้วให้อู๋เซฟขอบคุณกันและกันหน่อยสองคนที่จับมือกันจนวันนี้มันเป็นก้าวสำคัญของแฟนบอยแหละที่อู๋เซฟจะได้เดิน
ครับผม
ไปในก้าวใหญ่ๆนี้ค่ะ
ครับก็ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆมาตลอดครับแล้วก็เอ่อ มันไม่มีวันที่รู้สึก เรียกว่ารู้สึกว่าเราจะไปกันต่อไม่ได้อะอะไรเงี้ยมันไม่มีวันนั้นแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเรายังคงจับมือกันแน่นแล้วก็ยังคงแบบทำให้งานมัน ได้มีวันนี้ได้มีแฟนบอยได้มีแบบว่าพี่ๆทุกคนเข้ามาก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆมาครับ
ก็อยากขอบคุณน้องครับที่แบบว่า ไม่ว่าผมจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยน้องก็ไม่เคยแบบว่าเปลี่ยนใจ ใช่
ค่ะ
อ้าว ก็จริงอ่ะ
ค่ะ
เออแบบน้องไม่เคยเปลี่ยนใจแล้วก็ อย่างที่บอกยัง เชื่อมั่นในตัวผมอยู่ ในวันที่ผมรู้สึก ไม่ดีอะไรเงี้ยเออ ยังแบบว่าคอยให้กำลังใจคอยแบบว่า เฮ้ยพี่ เก่งแล้วแบบว่า มันดีแล้วพี่อะไรเงี้ยไม่ต้องคิดมากผมก็จะได้ฟังแบบว่าความเห็นมาแบบหลายๆแบบ ก็แต่ว่าน้องก็ยังจะแบบว่าเอ้ยคอยให้กำลังใจผมตลอดอะไรเงี้ยคอยแบบ พี่อู๋เก่งมาก
อ๋อเรียกว่าเป็นแรงผลักดันให้เรา
อืม
สุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยให้ติดตามแฟนบอย
ครับผมก็ฝาก Mister Fanboy รักสุดใจนายแฟนบอยด้วยครับผมก็ใกล้แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราอีก ไม่นานเราก็จะเริ่มถ่ายทำแล้วก็ระหว่างถ่ายทำเราทั้งคู่ก็จะมาคอยเสิร์ฟมาคอยแบบว่าเอา moment ดีๆในซีรีส์คอยมาแบ่งปันให้ทุกคนเรื่อยๆครับผมแล้วก็พอถึงวัน on หรือวันจริงที่เราจะได้ดูกันก็ฝากทุกคนแบบรอติดตามด้วยนะครับผม
ใช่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 
รักสุดใจนาย Fanboy จริงก็ดู uncut ได้ในไอชีครับผม
ตอนนี้เรามี Mister Fanboy เราอู่เซฟมี boyfriend นะคะ
<laughs> ยังไม่มีครับ
เนี่ย โอเคเปิดรับ boyfriend ได้ โอเคขอบคุณนะคะ
เออ ขอบคุณครับบ๊ายบา
Boyfriend Material บ๊ายบาย
ย